แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่หนึ่ง เฟสที่สอง แล้วก็เฟสที่สาม วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าล่าสุดไปพร้อมๆกัน และในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรค่ะ เตรียมที่จะแถลงรายละเอียดมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกกลุ่มเลย และที่สำคัญค่ะ แถลงรายละเอียดในวันนั้นใครบ้างจะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท รวมไปถึงพี่น้องประชาชนเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือนที่รอคอยการแจกเงินจากทางธนาคารธกส โอนตรงเข้าบัญชีให้ นายกจะมีการแถลงเคาะวันแจกเงินตามแผนการจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเป็นของขวัญปีใหม่ด้วยหรือไม่ อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆไปพร้อมๆกันค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน ทุกทุกท่านที่ติดตามแล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ ในส่วนของการเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอคอยในการจ่ายเงินหรือว่าโอนเงินเข้าบัญชีธกส ให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นของขวัญปีใหม่ไร่ละ หนึ่งพัน บาท วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ นายกรัฐมนตรีเตรียมแถลงรายละเอียดทั้งหมด แล้วก็มอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนด้วย เดี๋ยวเราไปตามค่ะ
รัฐบาลนะคะจะมีการแถลงสิ่งที่ได้ทำมาในรัฐบาลนี้นะคะครบประมาณ เก้าสิบ วันนะคะในวันในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะแล้วก็รับรองว่าจะมีเรื่องของนโยบายดีๆมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอีกนะคะแล้วก็แน่นอนว่าก็จะมีในเรื่องของของขวัญปีใหม่ด้วยว่ารัฐบาลจะมอบของขวัญปีใหม่อย่างไรให้กับพี่น้องประชาชนบ้างนะคะก็ขอรบกวนทุกท่านติดตามนะคะ สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะ แล้วก็ความคืบหน้าในการแจกเงินหมื่นเป็นเงินสด ในส่วนของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สอง ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปรอบที่สอง โดยทางกระทรวงการคลังเตรียมพร้อมที่จะเสนอรายละเอียดเข้าที่ประชุมภายในสัปดาห์หน้านะคะ คาดว่าจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และหลังจากนั้นพี่น้องประชาชนจะได้รับทราบข่าวดีค่ะ นายกรัฐมนตรีเตรียมแถลงรายละเอียดมอบของขวัญปีใหม่เลยสำหรับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สอง กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ก็มีรายละเอียดว่าท่านจะต้องมีการคัดกรองคุณสมบัติด้วยเช่นกัน คือผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็เป็นผู้สูงอายุที่จะได้รับสิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ตในครั้งนี้ประมาณ สามถึงสี่ ล้านคน รับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาท เป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ซึ่งการโอนเงินจะโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารที่ได้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนไว้แต่ที่สำคัญต้องลงทะเบียนในการรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้เท่านั้น และต้องเป็นกลุ่มที่ผ่านการตรวจสอบเงื่อนไขคุณสมบัติในการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ในส่วนของการรับสิทธิ์ในเฟสที่สอง ซึ่งการจ่ายเงินเคาะออกมาแล้วนะคะว่าก่อนวันตรุษจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ รอคอยติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดนะคะคุณผู้ชมส่วนการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในส่วนของเฟสที่สามนะคะคุณผู้ชมก็ยังจะเดินหน้าต่อไปค่ะในส่วนของพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้คาดการณ์ว่าจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือนะคะในเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ต้องมีการคัดกรองนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนหนึ่งท่านต้องเป็นประชาชนที่มีชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้านมีสัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปแล้วก็ไม่มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษีไม่มีเงินฝากในบัญชีธนาคารทุกธนาคารรวมกันแล้วเกิน ห้าแสน บาทนะคะทั้งในส่วนของบัญชีกระแสรายวันบัญชีออมทรัพย์บัญชีฝากประจำบัตรเงินฝากหรือว่าในส่วนของใบรับเงินฝากต่างๆรวมไปถึงพันธบัตรด้วยนะคะคุณผู้ชมถ้าเข้าหลักเกณฑ์นี้คุณผู้ชมก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของเฟสที่สามแน่นอนซึ่งเฟสที่สามทางรัฐบาลเตรียมที่จะดำเนินการในการกระตุ้นเศรษฐกิจในเดือนเมษายนและก็เดือนมิถุนายนนั่นเองค่ะรอคอยติดตามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะส่วนเฟสที่หนึ่งค่ะรอบสุดท้ายในการจ่ายเงินค่ะคุณผู้ชม สิบเก้า ธันวาคมนี้สำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะผู้สูงอายุผู้พิการนะคะแล้วก็ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะรีบดำเนินการให้เรียบร้อยเพราะว่าจะจ่ายเงินรอบสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมโอนตรงก่อนปีใหม่ให้แน่นอนค่ะยินดีด้วยนะคะและสำหรับพี่น้องประชาชนที่รอคอยการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางภาครัฐตรวจสอบสถานะนะคะว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐอยู่ในขั้นตอนที่ไหนแล้วถ้าหากอยู่ในขั้นตอนที่สามระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ขั้นตอนที่สี่ถ้าหากระบบแอปพลิเคชันทางรัฐเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์ขั้นตอนที่สี่นะคะถ้าหากใครวิ่งมาถึงขั้นตอนที่สี่แปลว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์สามารถยื่นอุทธรณ์ได้เลยส่วนสถานะขั้นตอนที่ห้าก็คือท่านได้รับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาททั้งเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องก็คือในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนานี่แหละค่ะรอคอยเลย สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นายกรัฐมนตรีจะแถลงรายละเอียดนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการมอบของขวัญปีใหม่และทางธนาคารธกสจะดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา สิบสอง ธันวาคมนี้จะเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาสำหรับการเตรียมความพร้อมรับเงินและก็วางแผนการจ่ายหรือไม่นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นันจะต้องนำมาฝากแล้วก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลยนะคะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ